ครับดาวแดงเอ็นนี่มวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอ็นนี่มวยไทยเลย
อยู่ที่
นวมินทร์แปดแปดครับ
มากรุงเทพเรานี่เอง มีใครเป็นผู้ฝึกสอนเรามั้ง
ก็พี่ๆเพื่อนๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับก้านอารมณ์เนาะ ยังไม่เคยต่อยกัน
ยัง
ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ดู
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอก้านอารมณ์วางเกมวางแผนไงดี
ก็เจอกันบนเวทีครับ
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราแก้ไขอาวุธก็เวทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ ครับ ที่ออมน้อยครับ
อ่าก็ที่นี่เลย วันนั้นก็มวยรอบนี่แหละ เป็นไงวันนั้น
ใช่ครับ ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปก็เวทนี้เลยเนาะร้อยสิบห้า
ใช่ครับ ครับ
ถ้าเกิดเข้าไปสอบหนักหรือชั่งเนี่ยคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้ถ้าเกิน
ปอนด์ปอนด์กว่าสองปอนด์ครับ
ก็คือมาวิ่งอะนะถ้าเกินยืดเส้นยืดสาย
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
สามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หกสิบกว่าครับ
คนจังหวัด
สงขลาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากพี่น้องชาวสงขลาเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ อ่ะ ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ